ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ อ่า มา ยกเลยยกเลยเลย หมุนเลยหมุนเลย สวิงเลยสวิงเลยสวิงเลย เออ ไม่รั่วแล้วไม่รั่วแล้วได้แล้ว เออ แรงกว่าเดิมไหม ดูเท่าเดิม กดได้กดกดได้เออโอ้โอ้โอ้ test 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 ครับเจาะลูกเองเจาะเลยลองลองดูลองดู เจาะเลย อ่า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 ลองดูครับลองลอง test ดูครับ ใช้พละกำลังครับอ้าวขึ้นไหมขึ้นไหมครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ อ้าว อ้าว โอเคครับ เดี๋ยวดูกัน ว่าไม่ไหลไม่ไหล ใช้ได้แล้วแหละ เรียบร้อยครับ น้ำมันไฮดรอลิกไม่รั่วแล้วครับตัวนี้ ผ่านแล้วครับเรื่องระบบของปั๊ม ไฮดรอลิกครับผม ผ่านแล้วไม่มีปัญหาแล้วครับ อ้าวอ้าวอ้าว อุ่นเครื่องไว้ก่อนเรื่อยๆกันได้ไหม เช็ครั่วซึมไปก่อนครับผมเนาะ โอ้ โอเคเลยครับทีนี้ ถือว่าใช้ได้เลย เครื่องเสียงนิ่มเลยครับผม นิ่งกึกเลยเพราะว่าแต่ว่าเสียงจะดังเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ท่อพักครับ เสียงดังหน่อยเนาะ นี่ฮะ เดี๋ยวจัดสวดทรงองค์เอวก็ใช้ได้แล้วครับ ใส่ล้อแท็กล้อนำ ถือว่าน่าจะจบ น่าจะได้ใช้งาน ถือว่าพละกำลังยังใช้ได้ครับถือว่ายังโอเค เนาะ รถขนาดนี้ สามารถที่จะ ทำงานหาเงินได้อีก ลักลักน้ำมันอะไรลักไหลเนี่ย หลายล้านครับ ข้างล่างสิเลย ตัวเดินมานู่นให้เล็กให้เล็กรั่ว ข้างล่างข้างล่าง ดูในพื้นดูในพื้น นั่นน่ะหยด อุปกรณ์ภายในก็เละ ถือว่าเก่าจัดนะครับเพราะว่าใช้งานมาหลายสิบปีแน่นอนครับ รั่วซึมมีแน่นอนเนาะ แต่เราพยายามจะเก็บไม่ให้รั่วไม่ให้ซึมครับ เพราะว่าถ้ารั่วซึมนี่ก็จะสิ้นเปลืองเรื่องของน้ำมันไฮดรอลิกครับ ทำให้รถมีปัญหาครับ แล้วก็สิ้นเปลืองครับผมเนาะ ถ้าเก็บรั่วซึมได้ดีๆนี่ เราก็มีโอกาสที่จะทำเงินเนาะ จากเครื่องจักร ตรงนี้ได้อีกนานครับ นะ รถคีบคีบวันหนึ่งวันหนึ่งครับ ได้กำไรแน่นอนเนาะ อ่า ไม่มีใครแบกขึ้นได้ทุกวันครับผมแบกขึ้นรถนี่ลำบากมากครับ ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงอย่างนี้แหละครับผม ตัวไหนตัวเก่าวะ เมื่อกี้ไม่เห็นไหลวะเพิ่งไหลเมื่อกี้นี่ มันก่อนยกก่อนไม่เห็นไหลเลย จุดเยอะอยู่นั่นน่ะ ฮะ แตกนะ น่า น่าจะซึมนะ ต้องหาอะไรนอนอ่ะบ้อมเอานอนเอา ถึงจะรู้ว่าสวิงตัวไหนนอนหาอะไรปูดีๆมีเสือมีสาเออปู ให้มันสูงไง ทีเล่ทีเล่บนไหนช่วยไหม เดี๋ยวช่วยไปช่วยยกรองอันนี้ให้มันสูงขึ้นฝั่งนี้จะได้เข้าไปข้างล่างได้ จะได้ไปดูว่าตัวไหนแตก หรือตัวเดียวนี่แหละ ถ้าเก็บ ได้มันก็ไม่มีปัญหาหรอกตัวนี้ สูงไหมแม่ใหญ่ไหมนะดูดิ นี่กระทะนู่นสิเนี่ย เสียไหมกระทะใช้ได้ไหม นี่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 ใช่ไหม เอามาลองดูครับแล้วก็จะ ดูว่าด้านล่างตัวไหนซึม เราได้จอดได้ทำแล้วเอาให้จบ
เดี๋ยวเราเริ่มตรวจสอบ
ถ้าไม่จอดไม่ทำไม่จบครับ เอาให้จบ ปั๊บลงข้างหน้าปั๊บ
ลองลองผม
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เป๊กปักเราฝั่งไหนฝั่งหลังนะ
ไม่มีโซ่เลย ข้างหน้า
อ้าว อ้าว ฮะ จะเรียกรองนี้เด้อ ป้อมรองนี้เด้อ ลมเข้าหรือเปล่า ฮะ โอ้ย เก็บรั่วซึมให้จบครับวันนี้ จะได้รู้ตัวไหนเสียก็จะได้ไปทำตัวไหนเสียก็ถอด อัดใหม่ คือเปลี่ยนโอลิงใหม่ครับ อ่าลองสตาร์ทดูใหม่ก่อน อ่ามา ว่างว่าง อ่าระวังระวัง อ่าจะเลยระวังขาเลยอยู่ขึ้นเลยจะเลยใส่เลย อีกทีเลยอีก เออตรงกลางทะเลเออระวังมือระวังมือไม่ให้ไม้ไปโดนให้ไปโดนหลุมทะเลดึงมานิดนึง ดึงมานิดนึงดึงมาดึงถอยมาดึงถอยเออ เอา ป้อมต่ำไปบ้างป้อม มีไม้ไหม ป้อมดิทีเลยเอาไม้ใส่ไป ไปใส่ข้างป้อมอ่ะใส่ข้างป้อมอ่ะ เออรองอีกรองอีก เดี๋ยวพลิกกลับมาอันตรายนะ เอออีกอีกป้อมอีกอ่ะ ลักพอแล้วลักวางด้วย อ่าเรียบร้อยครับ เฮ้ยตรงนี้ก็แตก น้ำน้ำบ่ น้ำน้ำ อ่ะ เอาทรายโยนไปก่อนมั้งทรายใส่ไหมโยนทรายไปแปะแปะตรงไอ้ที่มัน ไฮดรอลิกเปื้อนอ่ะ แล้วก็อะไรปู จะเรียกเอาทรายเลยแล้ว เอาทรายปูกัน รุ่นนี้ไม่มีรั่วซึมก็ไม่ใช่ครับอุปกรณ์ทุกอย่างมัน เปราะบางหมดแล้วครับผมแต่ว่า เราก็ต้องซ่อมบำรุงเลยครับ ตัวไหนเสียก็ทำเอามาใช้งานครับ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ขายแล้วครับผมพี่น้อง ท่านใดที่ เนาะเผื่อมีคนสนใจ แต่ช่วงนี้เรายังไม่ขายครับเราจะทำงานกันครับผม เพราะว่าไปหาซื้อมาก็หายากครับพี่น้องไม่รู้จะได้ดีไม่ดีเนาะ อย่างนี้เรารู้ประวัติแล้วเราเป็นคนทำเองซ่อมเอง เครื่องเราใส่ไปบ้างเรารู้ อ่าเราก็ นอนแล้วผมไม่เห็นป่ะ ฮะ นอนได้ไหมนะ
ที่ไหนยังอยู่ นู่นไอ้ที่ไหลไอ้นั่น รวมบ่
นี่นะ ไอ้
รวมอ่ะ
เบอร์อะไรวะ
รวม ยี่สิบเจ็ด
รวมหมอ
นี่ฝั่งนี้ด้วยตรงนี้นี่ ฝั่งฝั่งซ้ายมือปั๊บเนี่ย เออตรงนั้นน่ะมันมันไหลตรงนั้นน่ะยังดูตรงไหนมีคราบไหลลงมาน่ะ
เอาผ้าเช็ดดู
เออ มันมันต้องไงเนี่ยก่อนเช็ดดูก่อนแล้วก็สตาร์ทถึงไม่บลักแล้วก็ขยับดู มันเป็นตอนสวิงเนี่ย ตอนขุด วันนี้อยู่กับรถขุดรถคีบทั้งวันครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจครับผมเนาะ กับช่องของเราครับเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับแฟนเพจ Facebook เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับนะ พวกเราก็จะอัปเดต เรื่องของการซ่อมบำรุงแล้วก็หน้างานพวกเราให้ชมกันเรื่อยๆครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมและติดตามพวกเราครับเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราครับผม ทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ